สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ทุกๆคนนะครับ มาพบกันเช่นเคยทุกวันพุธนะครับ เวลา 10:30 น.ถึง 11:30 น.กับคุณครูphirawich sutthisap หรือคุณครูเท่นะครับ สำหรับสัปดาห์ที่แล้วที่เราเรียนเรื่อง flowchart หรือผังงานกันมานะครับ จากที่คุณครูตรวจใบกิจกรรมที่นักเรียนได้ทำมาหลายคนคุณครู ให้คำชื่นชมนะครับ ให้ความชื่นชมในความตั้งใจแล้วก็ความเอาใจใส่เป็นอย่างดี อีกหลายคนนะครับก็ยังมีการปรับปรุงแก้ไข ก็อยากให้พัฒนาตัวเองเพิ่มมากขึ้น โดยฟังให้มากขึ้นนะครับ ในกิจกรรมวันนี้นะครับเป็นใบกิจกรรมที่ 1.1 ภารกิจตามล่าหาสมบัติครับ ซึ่งภารกิจตามล่าหาสมบัติก็ยังสอดคล้องกับตัวชี้วัดป .6/1 การใช้เหตุผลเชิงตรรกะในการอธิบายและออกแบบวิธีการแก้ปัญหาที่พบในชีวิตประจำวันนะครับ สำหรับวิดีโอการสอนนะครับ การแสดงขั้นตอนของ flowchart คุณครูจะไม่เอามา ให้นักเรียนดู นะครับ เนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วเราได้เรียนเรื่อง flowchart ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้ คุณครูแค่จะมาสรุปให้นักเรียนฟังอีกหนึ่งรอบ คำว่าผังงานหรือ flowchart ก็คือการใช้การออกแบบหรือการวางแผนนะครับ การออกแบบหรือการวางแผนเป็นขั้นเป็นตอนเพื่อช่วยให้เข้าใจขั้นตอนหรือเห็นภาพได้ชัดเจนมากขึ้น โดยสามารถตรวจสอบย้อนกลับได้เมื่อพบข้อผิดพลาด นะครับ อันนี้กำลังจะฝึกให้นักเรียนเป็นนักเขียนโปรแกรม เป็นพื้นฐานที่เอาไปใช้ได้นะครับ นอกจากจะสามารถตรวจสอบย้อนกลับไปเห็นสิ่งที่ผิดพลาดแล้วก็แก้ไขได้แล้วนั้น ยังสามารถเอามาประยุกต์ใช้กับกิจวัตรประจำวันของนักเรียนได้อีกด้วย สำหรับตัวนี้ก็คือตัวสรุปนะครับ ผังงานถ้าครูพูดคำว่าผังงานก็ ภาษาอังกฤษคือ flowchart นะครับ ออกแบบวางแผนขั้นตอนช่วยให้เข้าใจขั้นตอนเห็นภาพแล้วก็ตรวจสอบย้อนกลับได้ มา ดูกันที่สัญลักษณ์ที่นักเรียนได้เรียนไปในสัปดาห์ที่แล้ว คุณครูขอหยิบยก เป็น ภาพบางส่วนจาก สไลด์ของโปรเจกต์ 14 โครงการของสสวทที่เราเรียนไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ก็จะมี 4 สัญลักษณ์หลักๆ นักเรียนครับ 1. สัญลักษณ์เริ่มต้นสิ้นสุดภาษาอังกฤษคือ start and end นะครับ เป็นสี่เหลี่ยมมุมมนแบบนี้ สัญลักษณ์ที่ 2 ก็คือสี่เหลี่ยม ผืนผ้า นะครับ สี่เหลี่ยมผืนผ้าจะแสดงออกถึงการปฏิบัติงานหรือ process การปฏิบัติงานคืออะไร เช่น ทอดไข่ ซักผ้า ช่วยแม่ล้างจาน เดิน อันนี้คือการปฏิบัติ ส่วนสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนเป็นลักษณะของการตัดสินใจหรือ decision ใช้ในการตัดสินใจว่าจริงหรือเท็จ ใช่หรือไม่ใช่นะครับ ซ้ายหรือขวาอะไรลักษณะนี้นะครับ สัญลักษณ์ที่2 3 สัญลักษณ์ที่ 4 คือ arrow แสดงทิศทาง นักเรียนหลายคนเขียนสรุปมาให้คุณครูสัปดาห์ที่แล้วก็ขาด arrow ไปบ้างนะครับ สิ่งที่นักเรียนจะต้องเตรียมขึ้นมาในขณะเรียนนักเรียนไปหยิบมาได้เลยตอนนี้นะครับ ก็คือเอกสารประกอบการเรียนรู้รายวิชาวิทยาการคำนวณหนูไปหยิบมารอเลยครับ พร้อมกับ ปากกาหรือดินสองานวันนี้ครูแนะนำให้ใช้ดินสอนะครับ ดินสอก่อนนะครับ แล้วก็เตรียมสีมาด้วย นะ 1 เอกสาร 2 ดินสอ 3 สีไม้ นะครับ ตัวอย่างก่อนที่เราจะไป ทำใบกิจกรรมตัวอย่างครับ เราจะประยุกต์ใช้สัญลักษณ์ที่เราเรียนมาในเรื่องโฟลว์ชาร์ตสัญลักษณ์แรกคือเริ่มต้นสิ้นสุดจะมีทั้งหัวและท้าย สัญลักษณ์ที่ 2 คือสัญลักษณ์ของ process หรือขั้นของการทำงาน กิจกรรมที่นำมานำเสนอคือการซื้อขนม พอเราเริ่มการทำงาน เช่น เราจะสั่งตัวละครไปซื้อขนม เราก็บอกเริ่มต้น เริ่มต้นแล้วทำอะไรต่อครับ มี arrow ลูกศรนำทางมา แล้วบอกว่าให้ตัวละครไปทำการ หยิบขนมมา ไปทำการหยิบขนมมา หยิบขนมเสร็จ จะไปจ่ายตังค์แล้ว ก็ต้องใช้การตัดสินใจเข้ามาควบคู่ครับ การตัดสินใจ ก็เลยคิดว่าเงินในกระเป๋าที่เรามีพอไหม พอไหมลองตรวจสอบเงื่อนไขสิ ถ้ามันไม่พอ เราก็ต้องเป็นไงครับ ใช้ arrow ย้อนกลับไป เกือบถึงจุดเริ่มต้นเลย เพื่ออะไรครับ เพื่อให้กลับไปดูว่าเอ๊ะกระเป๋าตังหายหรือลืมตังมาจากที่บ้าน แล้วก็ไปหยิบตังมาแล้วจึงมาซื้อขนมใหม่ แต่ถ้าพอตรวจสอบเงื่อนไขตัดสินใจแล้วเงินมีลักษณะพอ คือเป็นจริง ก็ไปอะไรได้เลย จ่ายตังค์แล้วก็จบ เอกสารประกอบการเรียนรู้ในวันนี้นะครับเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งสำหรับผู้ปกครองที่ดูไปพร้อมกับบุตรหลานของเรา ขอความร่วมมือท่านนะครับเวลาส่งงานถ้ากรณีส่งไลน์ให้แอดนะครับ QR code นี้ได้เลยนะครับ หรือลูกหลานเราเรียนไม่ทัน ไปดูย้อนหลังได้คุณครูทำ QR code ไว้ให้ในเอกสาร สำหรับการเรียนวันนี้เรื่องตามล่าหาสมบัติใบกิจกรรมที่ 1.1 ครับ ลักษณะใบงานที่เราจะทำวันนี้คือใบงานนี้ แต่ยังไม่ต้องทำครับมาฟังครูอธิบายก่อน ใบกิจกรรมแรกจะใช้ลักษณะของ คำชี้แจงเดียวกัน คือมีเงื่อนไขเดียวกันแต่จะต่างกันที่โจทย์นะครับ นักเรียน เรียนรู้ไปพร้อมกับครูนะครับอ่านโจทย์ไปพร้อมๆกันแล้วก็ทำความเข้าใจถ้านักเรียนอ่านคำชี้แจงไม่เข้าใจนักเรียนจะทำ โจทย์แก้ปัญหาผิด นะครับเริ่มกันได้เลยครับ คำชี้แจงบอกว่าให้นักเรียนวางแผนการเข้าไปหยิบสมบัติคุณครูจะเริ่มต้นทีละช็อตนะครับให้ตัวละครวางแผนเนี่ยให้เดินไปหาสมบัติให้ได้ นะครับโดยเขียนผังงานหรือ flowchart นักเรียนเห็นผังงานการซื้อขนมแล้วใช่ไหม ทำแบบเดียวกัน นะ โดยช่องที่มีก้อนหินสามารถดันให้ขยับได้ ช่องที่มีก้อนหินช่องนี้ ช่องนี้ช่องนี้แล้วก็ช่องนี้สามารถดันขยับได้ครับ ขยับซ้ายขวาบนล่าง และช่องที่มีเครื่องหมายอะไรครับเครื่องหมายตกใจมีกี่ช่อง2ช่องนะครับมี2ช่องเขาบอกว่า ใน2ช่องนี้ยังไม่ทราบว่าจะผ่านได้ไหม จะทราบก็ต่อเมื่อเดินไปถึงหน้าช่องนั้นแหละถึงจะรู้ว่ามันผ่านได้หรือเปล่านะครับ แล้วก็มีเพียง1ช่องเท่านั้นที่สามารถเดินผ่านได้ นะ มี1ช่องเท่านั้นที่สามารถเดินผ่านได้ แต่ว่าช่องอะไรเอ่ยอีกช่องหนึ่งไม่รู้ นะ มาดูตัวอย่างกันนะครับ จากคำชี้แจงที่เราอ่านไปเมื่อกี้เป็นคำชี้แจงเดียวกัน มาดูที่โจทย์สิ จากโจทย์ครูอธิบายเพิ่มเติม เวลาเราดูผังงานที่เป็นลักษณะตาราง วิธีอ่านผังงานนะครับ ลักษณะทางแนวตั้ง ถ้าเป็นช่องแนวตั้งแบบนี้ เราจะเรียกว่าคอลัมน์ พูดตามคุณครูครับ คอลัมน์ ถ้าเป็นช่องในลักษณะแนวนอน แบบนี้เรียกว่า แถว ต่อไปเวลาอ่านนะครับ ช่องคอลัมน์จะมี ตัวอักษรกำกับ A B C D 4 ตัว ส่วนแถวจะมีตัวเลขกำกับ 1 2 3 4 นะครับ ถ้าโจทย์ถามว่า อ้าว หีบสมบัติอยู่ช่องที่เท่าไหร่ นักเรียนตอบไปอย่างมั่นใจเลยครับว่า ช่องคอลัมน์ D แถวที่ 1 ก็คือ D1 แล้วก้อนหินบนสุด อยู่ช่องอะไร เราก็ตอบคอลัมน์ B แถวที่อะไรครับ แถวที่ 1 ก็คือ B1 พอเข้าใจนะ คุณลบออก ต่อไปครับ มาดู สัญลักษณ์ มาเริ่มเขียนผังงาน นักเรียนจะต้องเขียนผังงานส่งคุณครูลักษณะนี้นะครับ มาดูกันเริ่มต้นนักเรียนต้องใช้สัญลักษณ์เช่นเดียวกันกับของคุณครู สัญลักษณ์นักเรียนก็เขียนคำว่าเริ่มต้นลงไป เสร็จแล้วตามด้วยอะไรครับ ตามด้วย ลูกศรหรือ arrow ตามด้วยลูกศร arrow เสร็จแล้วมาดูขั้น process บอกว่าเริ่มต้น คุณตัวละครสุดหล่อของเราเนี่ย กรุณาเดินไปช่องอะไรครับ A2 ก็คือคอลัมน์ A ช่องที่ 2 เดินตึกต๊อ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 กมาหยุดตรงนี้ พอมาถึง A2 ให้ดูเงื่อนไขหน่อย สร้างเงื่อนไขให้เขา ถ้า B2 ช่องนี้ ผ่านได้ ในตัวอย่างเขาบอกผ่านได้ ถ้าช่องนี้ผ่านได้ ผ่านแบบไหนล่ะ ผ่านแบบจริง ผ่านแบบเท็จหรือผ่านแบบจริง ถ้าผ่านแบบจริงคือผ่านไปได้ ถ้าผ่านแบบเท็จก็คือไปไม่ได้ นะครับ แบบจริงก็คือว่า จะต้องเดินผ่านมาตรงนี้ได้ นะครับ B2 ก็คือต้องเดินไปช่อง B 2 B นะครับ2อยู่ตรงนี้ ในช่อง B เลข2ชนกันตรงนี้นะครับ ช่อง B 2เสร็จแล้วพอมาถึงช่อง B 2เสร็จนะครับ ให้เดินไปช่อง C 2ผลักก้อนหินก้อนนี้ลงมาข้างล่าง ผลักก้อนหินก้อนนี้ลงมาข้างล่างครับ ก็คือผลักไปขวามือเราหันหน้ามาด้านนี้ผลักไปขวามือ เสร็จแล้วเดินไปหาหีบสมบัติก็คืออะไรครับ C 2 C 1 D 1ก็คือ C 2 C 1 D 1เส้นทางที่เดินก็จะเป็นลักษณะนี้ ฟืบฟืบโทษ ฟืบฟืบ อันนี้คือเซตฝั่งนี้นะครับครูใส่สีเหลืองไว้ ต่อไป มาดูสีฟ้า ครูอ่านค่าเท็จก็คือไปช่องนี้ไม่ได้ ก็ต้องไปดูเครื่องหมาย ตกใจอีกช่องหนึ่งว่าถ้าเดินไปช่อง B2 มันผ่านไม่ได้ก็ต้องย้อนกลับมา อีกด้านหนึ่งก็คือเดินไปช่องอะไรครับ B3 ช่องนี้ ในเมื่อช่องฝั่งนี้มันผ่านไม่ได้แสดงว่าช่องนี้มันต้องผ่านได้แน่นอนนะครับ ก็เลยเดินไปช่องอะไรครับ C 2พร้อมกับผลักก้อนหินตัวนี้ขึ้นไปด้านบน ผลักก้อนหินตัวนี้ขึ้นไปด้านบน ครูลบอันอื่นออกก่อนนะ พอมาช่อง C2 เสร็จแล้วC3 โทษทีครับ C3 เสร็จแล้ว มา C3 เสร็จแล้วบอกว่าให้เดินไปช่อง C2 พร้อมผลักก้อนหินช่องนี้ผลักก้อนหินไปด้านบนผลัก ฟึบ มาผลักไปด้านบนผลักทิ้งเลย ก็จะเกิดช่องว่างตรงนี้ถูกไหมครับ เขาก็เลยบอกว่าเดินไปหีบสมบัติ C2 D2 D1 C2 D2 D1 เส้นทางก็คือฟึบฟึบปึ๊บปึ๊บ ถึงจบไหมครับ จบนักเรียนอย่าลืมใส่แอโร่ให้ครูด้วย สัญลักษณ์เส้นทาง นะ ตัวอย่างที่2ครับ ตัวอย่างที่2โจทย์เหมือนกันแต่เขียนผังงานอีกแบบหนึ่ง ก็ได้ นะครับไม่ผิด มาที่เริ่มต้นเหมือนเดิมแต่ครั้งนี้จะเดินมาช่องนี้ก่อน ให้มาเริ่มที่ช่องอะไรครับ ดูช่องอะไร C4 C คอลัมน์ C แถวที่4ช่องนี้ มาเริ่มช่องนี้ เขาบอกว่าพอมาถึงช่องนี้ปุ๊บ สร้างเงื่อนไขละ สร้างเงื่อนไขตัวนี้ เอาโทษ สร้างเงื่อนไขตัวนี้ ถ้า C3 ผ่านได้ ครูใส่สี ถ้า C3 นี้ผ่านได้ ถ้า C3 ผ่านได้ ตัวนี้ผ่านได้ ฟึบ เป็นจริง ทำไงต่อครับ เดินไป C3 สิครับ เมื่อมันบอกว่าห้องนี้ผ่านได้เดินมา C3 เสร็จแล้วผลักก้อนหิน C2 ผลักก้อนหิน C2 อันนี้ ขึ้นไปด้านบน แล้วก็เดินไปหาหีบสมบัติ แต่ถ้ามันเป็นเท็จล่ะ นักเรียนครับ ถ้ามันเป็นเท็จลูก ถ้ามันเป็นเท็จหมายความว่า ช่องอะไร ช่องอะไร ช่อง C3 เนี่ย มันผ่านไม่ได้ กากบาทใหญ่ๆ ถ้ามันผ่านไม่ได้ แสดงว่าช่องฝั่งนี้ต้องผ่านได้นะครับ ก็เลยให้โจทย์ว่า อ่ะ งั้นเดินไปเลย งั้นเดินไปช่อง B2 นะ B แถวที่2 ไปเจอก้อนหิน ทำไง ผลัก C2 ลงไปด้านขวา แล้วก็เดินไปหาหีบสมบัติ เห็นไหมครับ เดินไปช่อง C2 เดินไปช่อง C2 ผลักก้อนหินมาขวามือ มันก็จะเกิดช่องว่างใช่ไหม ก็เดินไปหาหีบสมบัติ จบไหมครับ จบ โอเคนะ หน้าที่ของนักเรียน จากที่ดูตัวอย่างไป 2 ตัวอย่างเมื่อกี้ นักเรียนลองมาออกแบบผังงานหรือโฟลว์ชาร์ตให้คุณครูดูซิว่า จากเงื่อนไขที่คุณครูให้ไป นักเรียนจะสามารถวาดผังงานได้มีลักษณะแบบไหนกันบ้างนะครับ ให้นักเรียนใช้เงื่อนไขเดียวกันนะครับ เงื่อนไขเดียวกันกับเมื่อกี้ ครูทบทวนอีกหนึ่งรอบ นักเรียนจะต้องทำภารกิจคือพาตัวละครเนี้ยไปสู่หีบสมบัติ โจทย์นี้จะตรงกับในเอกสารที่คุณครูแจกให้นักเรียนนะครับ ให้พาตัวละครไปหีบสมบัติให้ได้ โดยเงื่อนไขลูก เงื่อนไข ช่องที่มีก้อนหินขยับได้เหมือนเดิมแหละ ก้อนหินเนี่ยขยับได้นะครับ ขยับได้หมดเลย แต่ถ้าช่องอะไรเอ่ย ช่องอะไรเอ่ยเนี่ย นะครับ ช่องอะไรเอ่ย ไม่แน่ใจว่าจะผ่านได้ไหม ต้องเดินมาที่ จุดหน้าช่องก่อนถึงจะรู้ เพราะฉะนั้นคุณครูไกด์ไลน์เลยว่าจุดหน้าช่องจุดแรกต้องเป็นจุดอะไรครับ A อะไร A อะไรครับ A4 นักเรียนจะออกแบบได้ยังไงล่ะ A ผังงานเริ่มต้นสัญลักษณ์อะไรนะ สัญลักษณ์อะไรครับ เริ่มต้นครูใช้สีเขียว นักเรียนใช้ไม้บรรทัดด้วยนะครับ สีเขียวฟึบ ฟึบ นักเรียนก็เขียนคำว่าเริ่มต้น เสร็จแล้วใช้ลูกศรลงมา ที่ครูบอกไปเมื่อกี้ จะเดินได้ไม่ได้ต้องไปดู ช่องแรกก่อนก็คือเดินมาที่อะไรก่อนเลย สี่เหลี่ยมผืนผ้า เดิน ไปที่ A4 พอ A4 ปุ๊บ เป็นเงื่อนไขที่ต้องตัดสินใจแล้ว นักเรียนก็ใส่สัญลักษณ์อะไร สัญลักษณ์อะไรครับ สัญลักษณ์สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน แล้วใส่เงื่อนไขลงไป ถ้าสงสัยกลับไปดูตัวอย่างที่คุณครูให้2สไลด์แรก นักเรียนสามารถคลิกดูตัวอย่าง เดี๋ยวคุณครูจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้วย นะครับ เปิดเข้ามาดูได้จากตัวอย่าง นะ ศึกษาตัวอย่างให้เข้าใจ แล้วก็ทำแบบฝึกหัด และสุดท้ายนักเรียนอย่าลืมอะไรครับ จบทุกครั้งนะ โอเค คุณครูก็หวังว่านักเรียนจะ สามารถพิชิตกล่องสมบัตินี้ได้นะครับ โอเค ก็ให้กำลังใจนักเรียนครับ การส่งงานเช่นเดิม ส่งงานทางไลน์หรือแชท Facebook ส่วนตัวนักเรียนที่เคยส่งในแชท Facebook ก็ส่งในแชท Facebook คุณครูนะครับ ครูก็จะอัปเดตการส่งงานเช่นเดิม หลังจากครูส่งข้อความได้รับแล้วนะครับ ส่วนผู้ปกครองที่ส่งให้บุตรหลานทางไลน์ ท่านก็ส่งเช่นเดิมในไลน์คุณครูจะ ห้อยลิงก์ไว้นะครับว่าส่งงาน ท่านได้กดส่งผ่านลิงก์นั้นนะครับ ครูจะเห็นได้ง่ายกว่า เนาะ คุณครูก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ ก็ขอขอบคุณขอบใจนักเรียนที่ได้ตั้งใจติดตามฟังนะครับ แล้วก็หวังว่านักเรียนจะทำใบงานนี้ได้ นะครับ ทำเสร็จอย่าลืมระบายสีให้สวยๆนะครับ ก่อนส่งคุณครูด้วย นะ สำหรับวันนี้ก็ขอปิดไว้เพียงเท่านี้ เจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าครับ